ใกล้จะสิ้นปีนะเหลือไม่กี่วันแล้วนะวันที่ยี่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะ เราก็ ทำวัดนะกิจวัตรของพระอยู่วัดนะ ตอนเช้าสวดมนต์ ระลึกถึง พระพุทธเจ้านะ เป็นเจ้าของ นะ คำสอนคือพระธรรม พระพุทธเจ้านิพพานแล้ว เหลือพระธรรมคำสอนนะ แล้วก็พระสงฆ์สาวก ผู้เผยแผ่หลักธรรม ผู้ปฏิบัติตาม นะ พระรัตนตรัย อายุคือมา สองพัน ตามที่นับ นะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะที่เขาเขียนไว้นะ ก็เลย มา จนถึงพวกเรานะหลายรุ่น มาแล้ว พระธรรมคำสอน ได้บันทึกไว้นะ ให้เราผู้ใฝ่ธรรมนะผู้สนใจใฝ่ธรรม เรียนรู้และก็ก็เรียกปฏิบัติตามนะ เรียนอ่าน อ่านนะปริยัติอ่านให้รู้รู้แล้วก็มาทำ นะพอรู้มาทำนะก็เรียกปฏิบัติตาม ถ้ารู้แล้วไม่ทำก็ไม่ได้ปฏิบัตินะแค่รู้นะรู้เพื่อคุยกัน รู้เพื่อพูดกันนะ รู้เพื่อให้รู้ว่าตัวเองมีความรู้นะตามหลัก คำสอนตามตำราหนังสือนะ แต่ไม่ได้ปฏิบัติตามหนังสือตามตำรา ก็ก็เรียกว่าได้ปริยัตินะ แต่ไม่ได้ปฏิบัตินะ เราก็เลย การระลึกถึงคุณ พระรัตนตรัยตอนเช้าตอนเย็นแล้ว นะ เป็นข้อ ทบทวนนะ ให้ระลึกให้ได้นะว่า นะ เข้ามาหรือผู้ที่ใฝ่ธรรม นะสนใจในธรรม นำมา ปฏิบัติตัวเองให้ปฏิบัติได้นะเพื่อจะมีชีวิตที่ดีนะ ให้มีชีวิตที่ดีนะ พ้นทุกข์ นะศาสนา พุทธศาสตร์นะสอนให้พ้นทุกข์ นะสอนให้เราพ้นทุกข์ พ้นทุกข์ ที่ใจนะ พ้นทุกข์ที่ใจ นะ ที่จริงก็จะทำให้พ้นทุกข์ที่กายด้วยนะแต่ มันทำไม่ได้คือมันเกินที่จะบังคับได้เรื่องกายนะ ไม่สามารถบังคับได้ นะ ก็เลย มีบอกว่าเขียนเขียนไว้นะให้เราพ้นทุกข์ที่ใจ นะทำไมจึงบอกว่าที่กายเนี่ยเราไม่สามารถบังคับให้มันพ้นทุกข์ได้นะ ก็กายเราเนี่ย มันไม่เที่ยง หมายถึงมัน มันเกิดมันแก่มันหนุ่ม เออ <laughs> เกิดหนุ่มแก่แล้วก็ตายนะ ตายคือพอตายแล้วก็จิตออก มันก็เลยไม่เที่ยง บังคับไม่ได้นะ แต่จิตถ้าเราฝึกดีแล้วสามารถบังสามารถบังคับได้ แต่ที่จริงไม่ต้องบังคับถ้าเรารู้จักมันดีแล้วมันก็ เป็นอมตะนะ โดยไม่ต้องบังคับมันมันเป็นของมันนะ แต่กายนี้เราบังคับไม่ได้จะบังคับให้มัน ไม่ป่วย นะ ก็บังคับไม่ได้ บังคับไม่ให้มันแก่ก็ไม่ได้นี่ก็เลยว่า กายนี้พ้นทุกข์ไม่ได้นะ นะกายนี้ไม่มี พ้นได้แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ต้อง ไปตามวาระนะกายสังขารนั่นนะทุกคน ทุกชีวิตนะ แม้แต่เราจะมีเงิน เปลี่ยนกระดูกนะ เปลี่ยนหัวใจบ้างนะแต่ก็พอไปนานๆนะ เนื้อหนังนี่มันก็ เสื่อมนะมันแก่มัน มันทำให้ส่วนอื่นอีกนะไม่สมบูรณ์ไม่สมดุล นะกายนี้เป็นของที่บังคับไม่ได้ แต่ความที่เป็นเที่ยงความเป็นอมตะคือจิตนะ ก็เลยศาสนานี้สอนลึก ที่คนมองไม่เห็น นะหรือที่ผู้ที่ไม่ได้ฝึก ไม่ได้ปฏิบัติจิตหรือว่าไม่ได้ศึกษาจิต ก็จะมองไม่เห็น นะพอมองไม่เห็นก็ ก็ไม่รู้นะ เมื่อไม่รู้ก็เรียกว่าไม่ได้เรียน ก็เรียกว่าไม่ อวิชชานะ คือความไม่รู้ว่าจิตนี้เป็นอมตะ นะเป็นของเที่ยง แต่เราก็หลง นะจิตมันพาให้หลงก่อน นะหลงความรู้ที่เราว่าเรารู้นะ มันก็รู้แค่เปลือกภายนอกนะแม้แต่หมอก็รักษาได้แต่ภายนอกเนาะ เปลี่ยนหัวใจเปลี่ยน ไอ้ กระดูกก็ยังรักษาได้ภายนอกนะ แต่ใจไม่ไหน ถ้าไม่ได้เรียน ไม่ได้ ศึกษาธรรม ข้อปฏิบัติมาเนี่ย ข้อธรรม ข้อของใจนี่ก็ไม่สามารถรักษาใจไว้ได้นะ ใจมันก็เลย หลงไปกัน หลงไปนะ นะหลงก็เลยเขาเรียกมีความว่าหลง ใจมันหลงไปด้วยนะ พอหลงแล้วมัน ยอมรับไม่ได้ตามสภาพของกาย นะ นี่ก็เรียกใจมันหลง มันไม่รู้จักตัวเอง นะ จิตหรือใจนี่นะมันไม่รู้จักตัวเอง มันรู้จักแต่ กายแต่ไม่รู้จักว่าหน้าตารูปสภาพของใจเป็นอย่างไรนะ ก็เลยศาสนาสอน มีตำรา เนี่ยเขาเรียกมีตำรา มีพระไตรปิฎกมี หนังสือธรรมะ ตรงๆจริงๆนะ แต่เราอ่านแล้วก็ การที่จะดูใจนะเราจะดูด้วยตาเปล่านี่ สองข้างนี่สองดวงตานี่ ดูไม่เห็น นะเขาก็เลยเกิดการ นั่งสมาธิก็เรียกมีศีลสมาธิ มีสติ มีศีลสมาธิสติ ปัญญาก็ตามมานะ ปัญญาคือผู้รู้ นะสติเป็นผู้รู้ นะก็เรียกว่าสติมันได้ปัญญานะก็เรียกว่า เป็นวิชา นะ วิชาของจิตนะไม่ใช่วิชาที่เรา แค่อ่านอย่างเดียวนะเป็นเรื่องวิชา ของจิต ที่จะรู้จักตัวเองนะ นะจะรู้จักตัวเอง เราก็เลย อ่านแล้วก็ต้องทำ นะ แต่บางคนอ่านจำได้ พูดได้ บททุกอย่างนะ พูดได้ตรง พูดได้เป๊ะ นะ แต่ก็ไม่รู้จักจิตไม่รู้จักความหลง นะ มันเหมือนจะถูกเนี่ยการกระทำมันถูก แต่มันซ่อนไว้กับ ความหลง นะความหลงนั้นมันก็เอาเขาเรียกว่าเอาเหตุผล นะ มาจัดการให้มันถูกซะอีกนะ ทั้งทั้งที่หลง แต่ด้วยเหตุผล พูด ด้วยวาจาให้มันเป็นถูก ก็จะพูดว่าทำถูกนะ มันเราพูดว่าเรา ความหลงเป็นอย่างไรนะ มันเราหลงหลงไปทำไม่ดีบางทีก็หลงไปทำดีนะ เห็นไหม แต่ถ้าหลงไปทำดีนี่มันก็ดีนะ มันได้ผลดี แต่ถ้าหลงไปทำในสิ่งไม่ดีนี่มันได้ผลร้าย กลับมาตัวเอง แต่วันไหนถ้าหลงไปทำสิ่งดีนะ มันก็ได้ดีนะแต่ได้ดีก็ยัง หลงอยู่ในดีนะ นะศาสนาถ้าสอนมองอย่างลึกซึ้งนะ หมายถึงว่าการกระทำดีนั้นมันไม่ผิด แต่จิตเรากำลังหลงอยู่กับความดี นะ เราก็เลยมีเหตุผลว่าทำความดี แต่ไม่รู้ตัวว่าหลง จิต นะมัน มันลึกมากนะ มันไม่ค่อย มันลึกกว่าตำรานะ ที่จะมองเห็นได้ถ้าเขาเรียกว่าถ้าเราไม่ปฏิบัติจิต ให้เห็น เหตุผลที่เอามาบอกว่าไม่หลงนะหรือหลง นี่เราพูดถึง จิตที่มัน อมตะความรู้ที่เป็นอมตะ นะ นะก็เรียก จิตที่เป็นอมตะ จิตที่ตั้งมั่น นะนะจะได้หลายภาษา จิตที่ตั้งมั่นแล้วนะ ทั้งทั้งที่การกระทำ จิตมันรู้ว่าหลง แต่อย่าให้จิตนั้นไปหลงกับ การกระทำนั้นนะ หลงไปกับความดี มันเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่เมื่อไหร่จิตเข้าไปหลงกับความดีนั้น ยังดีกว่าหลงในความไม่ดีนะ ผู้ที่จะฟังรู้เรื่องจริงๆคือผู้ที่ จิตตั้งมั่น เห็น การกระทำนี่มันเป็นเรื่องของ ความถูกต้องนะแต่จิตไม่ไป ไม่ไป ยึดไม่ไปมีกระแสของมัน นะอันนี้เราบางครั้งนี่พูด เข้าใจยากนะถ้ายิ่งคน จิตไม่มั่น นะ มันก็จะ ชื่นชอบนะ จิตมันก็จะชอบ ทั้งทั้งที่ความดีนั่นนะ นี่ศาสนาเรื่องสมาธิเรื่องของจิตตั้งมั่นนี่ มันลึกซึ้งมากนะ ฟัง อาจจะไม่เข้าใจ นะ นะเหมือนเรากำลังไปเหมือนเราเดินทางไปนะ เราเดินทางไปไหนสักที่หนึ่ง สมมติว่าเราไปไหนดีล่ะ เราจะไปต่างจังหวัด เราอยู่จังหวัดนี้เราไป อีกจังหวัดหนึ่ง เราต้องเดินทางไปให้ถึงก่อน นะ เดินทางไปให้ถึง นะการเดินทางของเราก็กว่าจะถึงก็มี ได้พบได้เจอสิ่งต่างๆนะ นี่เราพูดถึง เหมือนคำพูดที่บอกว่า นะความหลง เราจะรู้ได้อย่างไรว่า จิตเราหลงไปด้วยหรือเปล่านะ หลงไปกับ การกระทำ หรือว่าจิตเราไม่หลงไปแล้วนะ ก็เหมือนเราจะต้อง ทำให้ได้ก่อนเราถึงจะ ฟังเข้าใจกันนะ เราพูดถึงขั้น นักปฏิบัตินะ หรือผู้ใฝ่ธรรม ก็เลยบางครั้งมอง ด้วยตาอย่างเดียวนะ แต่ไปไม่ถึง ไปไม่ถึงใจ เราก็เลยพยายามก็เรียกฝึกฝนจิตให้ดีนะ ถ้าจิตมันมั่น แน่วแน่นะ คือรู้จักว่าอะไรหลงจริง สิ่งที่ทำอยู่ ใจนี้ก็ไม่หวั่นไหวกับมัน นะ เราจะรู้ก็ เราต้องทำก่อน นะ บางคนที่เคยเสียใจกับคนที่ไม่เคยเสียใจนี่ ก็ไม่รู้สึกหรอกนะ ว่าความเสียใจเป็นอย่างไร เสียใจจากการ สูญเสีย นะ สูญเสียของที่เรารักนะ ไอ้คนที่ไม่เคยเสียนี่ มันก็ไม่รู้สึกหรอกว่าเป็นอย่างไรมันก็บอกว่าเออ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หายนะทำใจนะ แต่คนที่สูญเสียนี่ มันยังทำใจไม่ได้มันกำลังเสียใจมันกำลังเจ็บปวด มันกำลังเศร้านะ มันกำลัง คิดถึงมันกำลังเขาเรียกว่า มีความอะไรอะผูกพันแต่คนที่ปลอบไม่เสียนะมันว่าไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวมันก็มีใหม่เดี๋ยวมันก็ได้มาใหม่นะไอ้สิ่งที่ เสียก็เสียไป นี่ก็เรียกว่าคน ยัง ไม่ถึงความรู้สึกนั้นนะ คนที่เขา เกิดความรู้สึกอย่างนั้นแล้วเขาก็ต้อง ใช้เวลาในการปรับจิตปรับใจนั่น นะต้องใช้เวลา ก็เหมือนกับบอกว่าความหลงไม่หลงนี่แหละ เราก็ไม่รู้หรอกว่าหลงหรือไม่หลง ถ้าเราไปยังไม่ถึงว่าเราจะไม่หลงไปกับ รูปเสียงกลิ่นรสหรือการกระทำของกายของเราเอง นะรู้ได้เฉพาะตน แต่แค่ทำไปนะ เขาก็เลยมีก็เรียก การประพฤติปฏิบัติก็มีวินัยนะข้อ อันนั้นเป็นอย่างนั้นข้อนี้ต้องเป็นอย่างนี้ห้ามอย่างนั้นห้ามอย่างนี้ ก็เรียกวินัยคือป้องกัน นะ เพราะป้องกันอะไรป้องกันคนที่ หลงแล้วก็ไม่รู้ว่าหลงนะ แล้วก็คิดว่าตัวเองไม่หลง ก็เอาเหตุผลมาบอกว่า ไม่เป็นไม่ไม่เป็นไรทำได้นะ แต่เขาก็เลยมีวินัยข้อบังคับสำหรับนะ ใน ก็ปฏิบัติ นะถ้าคนได้ศึกษาแล้วก็ อ่านแล้วก็ ต้องทำให้ได้ทีนี้ อ้าว เดี๋ยววันนี้เราก็ พอแค่นี้นะ เดี๋ยวก็จะได้ กรวดน้ำไปเมตตา